จ้าพี่น้อง ไปเก็บขี้เหล็กจ้า
จักว่ามาขึ้นซาเล้งปานเด็กน้อยไหม ฮะ
เนี่ยขี้เหล็ก
เพราะมันหลายๆเนาะเขาได้ป่าเนาะเขาก็เก็บไปนิดหน่อย
ขี้เหล็กมันหันก็บ่เก็บงามกว่าดอก
ประประประอีกน่ะโอ้ยบักงามจอดจอดจอด
เนี่ย เขาจะไปเห็นต้นมัน
บักงามไม่ขี้เล็กน่ะ
เขาให้เก็บขี้เหล็กเขาไม่ได้ถ่ายรูป
เอา
โอ้คืองามแท้
ตัว ก็ต้องเล่นก่อนน้องเป็นแต่เด็ดบอท่านใบตอยกับจะได้ห้องไอ้เกี้ยมตัว
เล็กขาวจ้ะพี่น้อง ยอดงามๆอวบๆ
คือคนเก็บอะไรเนาะ หัวคัก
เสือกันยาวบ่ใส่
โอ้ยพอดีเป็นจะบ่ ย่างเดี๋ยวต้นนั้นจะต้องกันนะ
นี่เพียก็บ่เอา
ที่พ่อสมัยมันเล่นน้ำฟองได้เนาะ
มีบ่หอยเล็บไม้ใหญ่เลยนะมื้อนี้
บ่ เกี้ยมเกี้ยม ที่พ่อสมัยนะบ่ที่เขามาสอนป่าเอาเถิงใส่ รัดสองทาง เอาอย่ารุ่น
สอนให้เป็นแม่ค้าขายขี้เหล็ก
นักขี้กระเดียมมือด้วยนะโอ้คิดทั้งเก็บทั้งนักขี้กระเดียม
ที่ถามมันหยัง
รถไหลรถไหล เก็บขี้เหล็กตามออเดอร์ที่สั่งเด้อเนี่ย สิบสี่กิโลน่ะ โลละหกร้อยบาทจ้า โอ้แม่โลละหกสิบบาท <laughs> ผู้ซื้อกินทุกตายพอดีโลละหกร้อย โลละหกสิบบาทต้มเสร็จเรียบร้อย
โยใส่กระเป๋าตรงๆให้พอดม สุดๆกบปี
มื้อนี้มาเบิ่งคลิปเก็บขี้เหล็กไปก่อนพี่น้อง มื้อหน้าสิพาไปเบิ่งฟาร์มหนูสาวจันสมเด้อ เพิ่นจะเฮ็ดฟาร์มหนูนาจ้ะ แม่นบ่ลูกน้อง
แม่นจ้าแม่นจ้า
นั่นแหละจ้าสาวจันสม มื้อนี้เพิ่นเตรียมท่อเตรียม โรงเรือนละจ้าเดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาหนูลง
เนาะขี่รถจักรยานแบบฟ้าถึงวุ่นวุ่นวุ่น
เดี๋ยวนี้มันตื่นเกินไปแล้วเนาะเมื่อ
ปิว
ถ้าตะกี้บ่ค่ะ
กี้มันบักเลิกเว้ย
ก็เขาก็ให้เป็นเด็กอายุสิบสองสาม สิบสองสามที่แปดที่เก้า
ปั่นจักรยานขึ้นนี่เนี่ย
เย็นจัง
ดินฟ้าตัวนี้เมกาดินฟ้าตัวนี้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้ไว้กันคือไว้กัน
โอเคเหรอ
ไปยังใดเอาลูกน้องกี่แปดไปน้ำบ่อดตายได้ดวง <laughs> ก็เอาเอ้ยไปน้ำนี่คันบ่มีเงินอดตายแท้ไม่ได้กินเพราะว่าบ่มีเงินซื้อพร้อมเด้
สองคนเท่านั้น
เออ สองคนนี้ก็เป็นหน่วยกล้าตายบุกน้ำลุยไฟลุยโคลนได้นี่